ทีนี้นะครับเราก็จะมาดูห้องพักของเราบ้างครับ ห้องพักของเรานะครับชื่อว่า Deluxe Ocean View ครับผม เข้ามาดูกันเลย ที่ชื่อว่า Deluxe Ocean View เพราะว่าห้องเนี่ยเมื่อเปิดประตูไปแล้วเนี่ย ก็จะพบกับ สระว่ายน้ำ นี่ครับเปิดห้องออกมาก็จะพบกับสระว่ายน้ำแล้วก็ เจอกับทะเลได้เลย นี่ ห้องนี้ก็มีระเบียงให้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในห้องมีอะไรบ้าง มาเริ่มแรกเลยฟ้าบ เปิดตู้ก่อน นี่ มีชุดลำลองให้มีไม้แขวนเสื้อ นะครับ แล้วก็มีตู้เย็นตู้เล็ก เปิดมาฟ้าบ น้ำเปล่าน้ำเปล่ามีสองขวดแต่ว่าผมเอาแช่ตู้เย็นไปแล้วขวดหนึ่ง ชากาแฟ กาต้มน้ำร้อน อ๋อ ฝึก ออกมา มีโต๊ะทำงาน ทีวี แอล อี ดี แล้วก็ ที่นอนนี่ที่นอนใหญ่เป็นแบบนี้ ที่นอนไม่มีเตียงเนาะจะได้ไม่ต้องนอนตกเตียงและอันนี้ก็เป็น อ่าอะไรอะโซฟานั่งเล่น นี่ก็อยู่หน้าเตียงเลย นี่นี่คือห้องนอนของ Deluxe Ocean View ส่วนห้องน้ำ มีอ่างจากุซี่ให้ด้วย Sexy Bathroom อาบไปก็ แหม มองแฟนไปด้วยได้ นะครับ หรือว่าให้แฟนอาบน้ำแล้วก็ดูความปลอดภัยเผื่อแฟนจมน้ำ นี่ นี่คือ Deluxe Ocean View ครับ ห้องน้ำแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้ง นะครับ นี่มีโซนของฝักบัวแบบ rain shower ห้องน้ำมีสายชำระให้ นี่อ่างล้างหน้าแล้วก็ นี่ครับ พวกอุปกรณ์สบู่ หมวกอาบน้ำอะไรแพ็กเกจสวยงามน่ารักเลยทีเดียว นี่ครับห้อง Deluxe Ocean View อืม มาดูห้องกว้างๆกันอีกที นี่ครับคือห้องพักของเราในคืนนี้ครับ ออกจากห้องพักมาครับ เรามาดูสระว่ายน้ำกันบ้าง โอ้โห สระว่ายน้ำที่นี่ใช้สีเขียว แปลกดีเหมือนกัน ไม่ค่อยเห็นใครใช้สระว่ายน้ำสีเขียวเท่าไหร่ แล้วก็สระว่ายน้ำค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็นี่คือแบ่งเป็นชั้นสำหรับอันนี้ให้เด็กเล่น แล้วก็ถัดลงไปก็คือลึกเลย เป็นให้ผู้ใหญ่ แต่ว่าโซนเด็กจริงๆก็จะมีอยู่ฝั่งนู้น โอ้โห ดูจากในกล้องนี่เขียวปี๋เลยทีเดียว เขียวสดใสเลย นี่ครับ นี่คือโซนของสระว่ายน้ำ เดินต่อไปอีกนิดนึง จะเป็นส่วนของบีชบาร์ครับ นี่ครับส่วนของบีชบาร์ บีชบาร์ของที่นี่ ใช้เป็นกาแฟสตาร์บัคนะครับ เดี๋ยวเดินไปดู สวัสดีครับ นี่ครับบีชบาร์สวยงาม นี่ กาแฟสตาร์บัคเลยนะ แล้วก็ถัดมาก็มีเป็นโซฟา โซฟาโฟม อ่าสำหรับใครอยากนั่ง relax สบายๆนะครับสำหรับใครอยากนั่ง relax สบายๆ มีโซฟาแบบโฟมให้ นี่ นี่โซฟาโฟมแบบนี้ แล้วก็เป็นที่นั่งทานอาหาร ส่วนกิจกรรมทางทะเลก็มีเรือคายักให้ มีเซิร์ฟให้ แต่ว่ามีค่าบริการ นี่ครับผม มีเซิร์ฟ มีคายักให้ แล้วก็ที่นี่ ที่นี่มีเป็นหาดส่วนตัวนะครับ ที่นี่มีเป็นหาดส่วนตัว เพราะว่าค่อนข้างจะอยู่ไกลจากที่แหล่งที่พักอื่นๆ นี่ จากห้องเดินมานิดเดียวก็ถึงชายหาดแล้วครับ และนี่ก็คือคุณลูกสาว เอ้ย แล้วก็ในเรื่องพวกสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ที่นี่ก็ยังมีฟิตเนสให้เล่น ดัมเบล บาร์เบล ลู่วิ่งก็มีครับ แล้วก็มี kids club ให้ด้วย นี่คือห้อง kids club อ่า แบบนี้ครับ มีลู่วิ่ง มีที่ปั่นจักรยาน มี weight training ชุดใหญ่ แล้วก็มีดัมเบล มีบอล เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เราก็จะมาดูดินเนอร์บุฟเฟ่ของโรงแรมเมอร์เคียวเกาะช้างไฮเวย์นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง แถบแรกเลยครับ อันนี้เป็นผลไม้ครับ เขาจะมีผลไม้ให้เราเลือกทาน แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นสลัดบาร์ครับผม นี่ เมนูของส่วนสลัดบาร์นะครับ มีทั้งสลัดมันฝรั่ง ถั่วดำมะเขือเทศ ลูกเดือย ข้าวโพด แล้วก็ ผักสด กันอยู่ด้านนู้น ในส่วนอาหารคาวที่เป็นไฮไลท์นะครับ นี่ครับเรามาดูที่เป็นไฮไลท์ของเขา ก็คือจะมีหมูสามชั้นย่าง ซอสโคชูจัง หมูย่างไก่ย่าง นี่ครับ นี่คือหมูสามชั้นย่างซอสโคชูจัง นี่หมูย่าง นี่ครับ ข้างหลังคือพี่เชฟของเรานะครับ สู้ไฟมาก ย่างกันให้ สดๆใหม่ๆกันเลยทีเดียว อืม โอเคครับ แล้วก็นี่มีซุป ซุปนี่เป็น ซุปเห็ดใส่น้ำมันเห็ดทรัฟเฟิล แล้วก็มีแกงจืดฟักนะครับ นี่ อันนี้เป็นแกงจืดฟักนะครับ ก็มีข้าวสวย เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละอันกันนะครับ อันนี้คือไก่ย่างเทริยากิครับ ถัดมาเป็นพายเนื้อแล้วก็มันบดอบ นี่เป็นอย่างนี้ครับ อันนี้คือทะเลผัดไข่เค็ม นะครับ มีไข่เค็ม มีปลาหมึก เดี๋ยวนะ กุ้งอยู่ไหนเนี่ย ต้องมีกุ้งอ่ะ อ่า นี่ครับกุ้ง มีกุ้งด้วยนะ มีกุ้งด้วยนะ ถัดมาเป็น อันนี้คือไก่ผัดเม็ดมะม่วงครับ แล้วก็เป็น ปลานึ่งมะนาว โอเคครับ เดินมาดูอันต่อไปนะครับ อันนี้คือข้าวผัดน้ำพริกกุ้งสดชาววัง นี่ข้าวผัดน้ำพริกกุ้งสดชาววัง แล้วนี่ก็เป็นเครื่องเคียงของเขา นะครับ อันนี้คือเมี่ยงคะน้า เมี่ยงคะน้ากุ้งหมูสับไข่ต้ม มาด้วยกระเบื้องทะเล นี่กระเบื้องทะเล กระเบื้องทะเลจะเหมือนเหมือน ห้อยจออะครับ เป็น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 พวกเนื้อสัตว์แล้วก็ห่อแป้งกรอบๆ ส่วนอันนี้เป็น กะหล่ำปีผัดน้ำปลาโรยกุ้งแห้งทอด ถือว่าเป็นเมนูเด็ดอีกอย่างหนึ่งของที่นี่นะครับ เรื่องของของหวานก็จะมีเป็นเค้กต่างๆ นี่ครับ มีเค้กสตรอเบอรี่มาการอง เค้กช็อกโกแลต นะครับ โอเค นี่ครับ โอเคคร่าวๆก็จะมีเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอตัวไปทานก่อน แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ครับ
และเดี๋ยวเช้านี้นะครับ เราจะมาดูว่า บุฟเฟ่ของโรงแรมเมอร์เคียวเกาะช้างไฮเวย์นี้มีอะไรบ้างครับ เรามาที่ ห้องอาหารกันเลยครับ เดินเข้ามาปุ๊บฝั่งขวานะครับ จะเป็น เมนูไข่ไข่กับเบคอนครับ มีเบคอน มีไข่ดาว แล้วก็มีเมนูไข่อื่นๆด้วยครับ ซึ่งเราสามารถสั่งเพิ่มได้ทีหลัง มีทั้งไข่เบเนดิกไข่กระทะนะครับ ครับผม และอันนี้ก็เป็นโซนของคอนเฟกนะครับ มีทั้งแบบโกโก้ครันช์แล้วก็มีคอนเฟกแล้วก็มีนมให้ใส่ <coughs> เครื่องดื่มนะครับ จะมีน้ำส้ม มีน้ำฝรั่ง แล้วก็มีน้ำสับปะรด อันนี้จะเป็นส่วนของชีสนะครับ แล้วก็มี พวกเนื้อเย็น ถัดมาอีกนิดครับผม เป็น ผลไม้ครับ มีแก้วมังกร มีแตงโม มีสับปะรด อันนี้เป็นมุมของกาแฟครับ เป็นกาแฟสด สามารถสั่งได้จากเครื่องเลย คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ โกโก้ ลาเต้ นะครับ แล้วก็มี สำหรับคนที่ชอบดื่มชานะครับ ก็นี่ครับมีชาให้ด้วย บาร์อีกอันหนึ่งนะครับ จะมีเป็นโจ๊กไก่ครับ เป็นโจ๊กไก่ แล้วก็เป็น น้ำเต้าหู้ แล้วก็มีปาท่องโก๋ครับ มีปาท่องโก๋มีของทอด อืม อันนี้นะครับเป็นมุมสลัดครับผม มีน้ำสลัดให้เลือกซี ทั้งน้ำสลัดซีซ่า Thousand Island น้ำสลัดงา นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพิซซ่าครับผม พิซซ่าฮาวายเอียน ขยับมาอีกนิดนึงนะครับ เป็นโซนของหวานครับผม มี มื้อเช้านี้มีโดนัท แล้วก็มีเค้กชิ้นเล็กๆให้ สำหรับคนที่ชอบ ธัญพืชนะครับ ก็มีกราโนล่าด้วย หมุนมาอีกนิดครับ เรามาดูโซนขนมปังครับ มีครัวซองให้ มีเครื่องอุ่นขนมปัง แล้วก็มีบรรดาแยมต่างๆ มีเนยถั่วด้วยนะครับ มีช็อกโกแลตซอส นี่ มีเนยถั่ว ช็อกโกแลตซอส แยมส้ม แยมสตรอเบอรี่ แยมสับปะรด แล้วก็นี่เป็นขนมปังแบบต่างๆนะครับ มีทั้งเชอร์รี่เดนิส แล้วก็ เอ่อ butter cake ครับ ด้านบนจะเป็นขนมปัง ขนมปังโฮลวีต หรือว่าขนมปังแบบมัลติเกรน มาดูส่วนของอาหารนะครับ ของอาหารก็จะมีนี่ มีไส้กรอก มีแฮม มีพาสต้ากับซอส โบโนเลส ขยับมา อืม เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่รู้เหมือนกันครับอันเนี้ย ข้างล่างเขียนไว้แค่ผักเอง เป็นผักกับมันฝรั่ง ผม นี่ นี่ก็เป็นพวกอาหารไทยแล้วครับ มี เหมือนแกงกะหรี่ไก่ แกงกะหรี่ไก่ต้มยำปลา อันนี้เป็นผัดผักแฮมกับผัดผักตับครับผม แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็น ซุปฟักทองครับผม มีซุปฟักทอง หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแกงจืด แกงจืดหมูครับ ใช่ครับ แกงจืดต้มฟักหมู อืม เป็นแบบนี้ ขยับมาจะเป็น ข้าวสวยกับข้าวผัดอเมริกันครับ อืม แล้วก็ อ๋อ มีพริกน้ำปลาให้ด้วยนะ อืม ขยับมานี่เป็น เหมือนผัดหมี่ ผัดไทยเส้นจันทร์ แล้วก็เป็นปลาผัด ปลาผัดขิงครับผม ครับ และนี่ก็คือเมนูอาหาร ของโรงแรม เมอร์เคียวเกาะช้างไฮเวย์นะครับ